ได้ครับ ได้ทุกสได้ทุกสถานการณ์ครับ
มา กูมาแล้ว นี่ โอ้อันนี้ที่เป็นคนเดา
แมน
อะไรแม่นบักไดสีร้องบัดนี้
บักไดสีร้องที
เออ
คุณคุณกรุณาหันหน้ามาตั้งผีแน่
ยัง
มึงมองคำกูไปได้จังได กูออกมาเนี่ยกูบ่ได้มาขายปลาหมึกเด้อกูมาร้องเพลงคักๆเด้อนี่
ออกมาร้องเพลง
แมน
แหม่มเอ้ยกวนเอาเขามาฝาก
คือจังซี่ถ้าทออาต้าวหยองเด้า ทอบธนชัยร้องต้องเป็นเพลงนี้
เพลงใด
แม่ฮ้างมหาเสน่ห์
โอ้ยแม่อยากกินแล้วจัดมวนๆแล้วล่ะ
เออ ไป เฮ้ยเฮ้ย เอาดีๆเฮ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาพี่น้องที่ทั้งบ้านก็รวมสนุกกันได้จัดโชว์พิเศษสำหรับพี่น้องสุภูสุคนค่ะ ไม่ห้างมหาเสน่ห์ต้าวหยองเดาธนาชัยรอง
ปลื้มใจจังมาเจอแม่ห่างจังจังเต็มตาหล่อนนั้นนางอายุเอาไปละไม่เกินสาวสองหน้าตาท่าทางก็เท่แถมมีเสน่ห์เป็นตองเจ้าของเดิมไม่เคยครอบครองก็ปล่อยให้น้องมาได้ไงกันเจ้าของคนเดิม
คนเดิมเขาปล่อยให้น้องมาได้ไงกัน
มาแจ่มจันทร์นะจะเอาพิมพ์ใจเฮ้มองไหนแล้วก็ดูออบอันขึ้นไปคงไล่แหลกลานนาไปนาปันพัวพันลายดีแม่ฮ้างมหาเสน่ห์เท่กว่าสาวๆนักเรียนมอ
ไม่ห่างจากเจ้าจากกว่าสาวๆนักเรียนมอ
เฮ้ย โอ้นอไอ้คือต่อเฮ้ยจอจันละสาวแม่ห่างอ้าวคนงามคำแพงเอ้ยเคยมีแฟนมากกะตามมันธรรมดาละเกินแล้วนางนั่นเอ้ยเคยแป้วเคยปอนกระบอกป่ากะเป็นตะข้าทักให้ห้ามใจไว้กะบอกฟังในน้องเอ้ยไอ้บังเฉยแม่ห่างคนไทย สบายใจเมื่อเคียงมาไกลได้พูดได้คุย เบาชุยชุยทั้งชมประทูกับหูเลยน้องเนื้อเย็นถึงเป็นแม่ห้างแต่บ่ได้ห่างคือกระท่องประสบการณ์เจ้าคงมาก่อเจ้าพี่นี่น้องก็เลยนิยมนิยมนิยมพี่นี่แสนนิยมอยากแลอยากรุ่นยากลองอยากจองเป็นคู่สร้างสมแม่หังเป็นเต้าตะคมเป็นหนึ่งในล้านแต่แล้วแก้วตาถึงมีราคีผ่านมาไม่เป็นปัญหาใดๆเลยปัญหาบ่มี
บ่มีบ่มีปัญหาหยังเลย
ครับเอ้ยโอภาษาเฮ้ยแม่หังนางมีดำมามีดีอีลีเดอสมประกันนางนี่คือสิ่งที่พี่ต้องการพ่อไปถึงเจอ
ว้าว
เจอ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  อาจารย์อาจารย์อาจารย์หยุดหยุด มึงเป็นยัง
มึงห้ามเขาเฮ็ดหยัง
เอา กูย่านมันต่ำมึงแล้วมันย่านย่านมันเจ็บแหม
บ่แม่นกูบ่ได้ย่านเจ็บ
มึงย่านยังสัน
กูย่านกูมีแห้งคักกว่านี้
โอ้คือ คือถือใจบ้านเถอะ
เออกูห้องกูได้ฟิวได้บ้างหันนี่
ได้ฟิว
เออข้างได้บ้างหันบ่ได้ห้อง
ปา โอ้ขอโทษหลายๆครับ
เออ
อยากแลอยากรุ่นยากลองอยากจองเป็นคู่สร้างสมแม่ฮังเป็นสาวตาคมเป็นหนึ่งในล้านแสดงแก้วตาถึงมีราคีผ่านมาไม่เป็นปัญหาใดๆเลยปัญหาบ่มีบ่มีปัญหาจังเลยอ้าว อำเอ้ยโอมาสาวเฮ้ยแม่ฮักนางมีดาวอ้าวมีดีอีลีเดอร์สมประกันนางนี้คือสิ่งที่พี่ต้องการพ่อเจ้า เจ้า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  เด้อดังเด้อเด้อดังเด้อเด้อดังเด้อเด้อเด้อดังเด้อ เด้อดังเด้อเด้อดังเด้อเด้อดังเด้อเด้อเด้อดังเด้อ เอ็มเป็นไหนเอ็ม เป็นไหนเป็นหยังเป็นหยัง
โอ้ย ทางกะทิทางคักทางแหน่โพด
เจ็บ
มาเป็นหมดลูกทางในกูซ้ำหลุดไปแห้งแล้วเตี้ย อุ้ย สมกับพี่น้องมักมันอยู่ดอก
พี่
อุ้ยพี่น้อง
เป็นไหน
เลิศเลิศ
เคยถึกเจาะถึกเจาะเจาะรถไงมาหลายคนก็ตามสางมันบ่พังจากสางเอามันบ่ห่างจังกะทอได้น้องพี่อยากควงชีวีกับแม่ห่างแต่แล้ว มึงเตรียมตัวแล้วอีกรอบหนึ่ง เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้ อยากแลอยากลุ้นอยากลองอยากยองเป็นคู่สร้างสมแม่ห้องเป็นสาวตะคมเป็นหนึ่งในล้านตะแล้วแก้วตาถึงมีราคีผ่านมาบ่เป็นปัญหาใดๆเลย
ปัญหาบ่มีบ่มีปัญหายังเลย
ฟังฟังเอ้ยโอ้ภาษาเฮ้ยแม่ห้างนางที่ดำอ้าวมีดีอีดีเด้อสมประการนางนี้คือสิ่งที่พี่ต้องการก็ให้ถึงเจ้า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 เด้อดังเด้อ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  เด้อดังเด้อเด้อดังเด้อเด้อดังเด้อ เด้อดังเด้อเด้อดังเด้อ เด้อดังเด้อเด้อเด้อดังเด้อ
สาวสาว
ปาดเอ็ม
ขันที่เบิ้งผู้เฒ่าเราคุณไปเบิ้งน้ำมันผักคนสลากันเลยตัว
ผู้เฒ่าก็มีแอวอยู่เด้ล่ะ
โอ้ยแอวกับสร้างเขาบ่มักหนา
เดี๋ยวอย่าเฝ้า อันนี้น้อง
ค่ะ
เด้อนั่งเด้อเด้อเด้อนั่งเด้อ เบิ่งไอ้าย เด้อนั่งเด้อเด้อเด้อนั่งเด้อ
โอ้ โอ้ โอ้
ปาดเด้าจนไม่ดับ
ยังสั้นแล้ว
ของแท้
เออ
โอ้ เคยถึกเจาะถึกเจาะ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 ละเจาะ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 เจาะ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 
โอปาดละ
อะ
อย่าว่าสั่นว่าซี่เถอะ
เป็นยัง
โอ้ยอยู่บ่ได้ดอก
เป็นยัง
วินคุย
เคยถึกเจาะโดดไงมาหลายคนก็ตามตามก็พักเทจากสั่งเอามันก็ห่างจังกะทอได้ดอกที่อยากพบชีวิตกับแม่ห่างเห็นแล้ว ขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากพี่น้องแฟนๆนะครับ ไปม่วนกันต่อเลยครับพี่น้อง
ออกไป จักว่าเต้นอีหยังมาลุกคุกข่วยไป โอ้ยกูเอา สวัสดีพี่น้องทั้งบ้านกันแล้วกันค่ะสุภูสุขคนค่ะเกซีพ่นลำมาแล้วนะคะตามคำขอคำ ถามหามาเมืองบัดนี้ ตัวเป็นเปลี่ยนค่ะ ว่าแม่นศพเขาโควิดออกมาเผาได้นี่ว่าแม่นเด้อนี่ เกซี่ค่ะเกซี่สวัสดีพี่น้องสุภูสุขคนกันแล้วกันค่ะ สวยบ่ค่ะ บักปอบนี่ก็เลยเนาะ เอาเอาเพลงหนึ่งมา จบ เรียนได้บ่ ฮึฮึฮึอ้าว เอาเลยติ เอาเลยบ่ เอาไหมสันหลงขอโทษขอโทษโอ้หลงหลงไม่ได้ซ้อมใช่กันเนาะ โอ้ยกูเล่นไหลบ้งเลยกูก็ปวดหัว มึงเล่นดีๆเนี่ยบักปอบมึง สูดหน้าสูดหลังอยู่หัน อีกแล้วรวมรักรวมรักเขาแล้วอ่าน เดี๋ยวเดี๋ยว รางวัลอะไรก่อน โอ้เอาไหมไม่สัน หนึ่งสองสาม เขามีคู่หนุ่มรูปหล่อขี่มอเตอร์ไซค์บรรจุใหม่ๆเที่ยวมาตามรับตามส่งน้องขี่ขี่สามคนงามน้องเงือผ่านโลกผิดหวังนางคงอยู่หน้าอาการชั่วคราว หัวสักหัวขวมทั้งขวมผู้เดียวงอกงอก เอามันกระจอกอาต่อยทำได้กว่าผู้ขาวลูกสาวผู้ใหญ่คนดียามดีใจลาวหนุ่มผ่านวงเศร้าห้องไห้ในสวมนักเรียน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูมีไง โอ้ยบักบาด กูเองใส่ชุดอีหยังมุนี่ ช่วงล่าท้าผี บ่ท่านบ่ท่าน มึงไปซ้อมมาใหม่นะบาสกูบอกแล้ว ขอบคุณที่งานดนตรีซีแบนกันแล้วกันค่ะ อย่าง
คือเล่นดีแท้
บดีเข้าสีจ้างหลายอีพีตี
เอ้ย เลิศเลิศเล่นต่ออีกจักสิบนาทีนะยืนเบิ่งก่อน
ได้อีหลีตี
ฮะ
ขี้พี่ลุงโลดมาจาน อ่าสวัสดีพี่น้องทางบ้านกันแล้วกันเนาะ อ่าทางบ้านกันพี่น้องแล้วเลย เอารูปร่างทางจากจังหวัดร้อยเอ็ดเอ่อจังหวัดชัยภูมิเนาะ ขอที่พี่น้องทางบ้านทีมงานระเบียบสมุทรทุกคนกันแล้วกัน ชีวิตนอนกันนอนเป็นกันห้องทำเป็นมาเป็นหากินเป็นเด็กท้องมาเกิดมาคนเป็นต่อสู้หากินบนดินกันดารทำไรทำนาคนหาคนขาดจากธรรมชาตินอคนอีสานจากบ้านลาทุ่งเขาคงหางานดินนาไทยบ้านกลับบ้านทำนาอ่านไม่ไปลังเจ้านายจะเบื่อเอาไว้เอาเรือเองไม่ต้องมาหอบความสมสารหรือการน้ำตาชีวิตลอยคาหนุ่มเมือนร้อยเกินสาวใดไม่แลพ่อแม่จนยากหอบความลำบากหากินขัดเกินเพราะความยากไร้จำใจเผชิญต่อสู้หาเงินต่อเลี้ยงชีวิตร้องเพลงประกวดไม่อวดบ้าดินเดี๋ยวเดี๋ยว พอมึงตายแต่กูฟ้าวแต่กูถามกันนะ
เอาเพื่อกะเรียนจังหวะนี่แต่ใดได้ล่ะมุดตูกะเรียนคุบเอาได้ล่ะเมื่อวานนี่
ร้องเพลงประกวดไม่อวดผ้าเด่นใจจริงอยากเป็น
เลี้ยวโพดอาจารย์เลี้ยวโพด
นักร้องของตา
เออจังหวะพอดี
ต้องไปอำนวยดวงใน น้ำตาชีวิตด้อยค่าหนุ่ม เมืองร้อยเกิน โอ๊ย ร้อนจังเลยหากุญแจเข้าบ้านก่อน
โอ้ย ป้าด นี่แหละเขาว่าสุดตาเนาะใส่สุดหยังกระไดหัว
มึงมามังสักวัน มึงมามังน้ำมันไพ่กูหน่อยสักก่อนนี่
เงินเฮียอีกเฮียเฮียเงินเฮียค่ะ
ว่าเป็นเงินเฮีย
เฮียหยังสั่น
เงินเงินแบ่งร้อย
โอ้ เฮียขา เฮีย
พระเนินเจ้าพะไง
โอ้ย ป้าสุดอีหยังนี่แม่
ชุดไอซียู
กูเบิ่งไปเบิ่งมามันบ่แม่นดอกแม่
มึงมึงก่อนเฮียกูหน่อย
คือ คือคุณแต่ว่าสุดนี่
โอ้ย สุด
บ่แม่นถุงขยะหนาศัตรูนี่ติ
บอแมน สุดพระ
ฮะ
สุดพระก็สวดน่ะ
สุดพระ
หลวงพ่อตายก็เลยมาใส่
โอ โอปาดเจ้าใส่เจ้าบ่คือซุ่มอันเจ้าบ่คือซุ่มแผดซุ่มหมอได้แม่
คือหยัง
เขาเบิ่งเจ้าแล้วเขาเบิ่งคักๆแล้วเบิ่งแต่ทางหลังปุ่นน่ะ
เป็นไงล่ะ
คือหมีแพนด้าอยู่เชียงใหม่นี่แม่
มีแพนด้ามีแพนล่ามีแพนด้ามีหมีแพนด้า มีแพนด้าเขาว่าน่ารักใครก็จักยักอยากจะเห็นอยากจะเห็นหมีตัวเป็นๆไม่ใช่เป็นหมีหมีแพนด้า
เต้นพร้อมเต้นพร้อม
ถือใจทูไป
ป้า เต้นว่าหันแห่งคือ
คือหมีตี
บอคือแม่เดือนเพ็ญ
โอ้ย เดียนเพชรพองแต่เสียกบบักปอบมึง
เอาบ่ลองอีกแต่น้อยในตีพี่น้องคิดฮอดพี่น้องถามหาน่ะนะ
ไปถามหา
อุ้ยพี่น้องหลายคือหยังนี่
ตี
เออ
ถามหาอย่างสิยืมเงินตี
บอ
ขันยืมเงินผุนได้เท่ากับสอผุน
เอา คือว่าหมานคักแถบไปทุกไร่เลยเนาะ
โอ้ยไปก็ไม่ได้เงินดอกไปซอย
มึงอย่าว่าไปซอยถอห้าลังอีพี่เขาให้สองหมื่นผุน
ค่าน้ำมัน
ปะโปป้าค่าน้ำมันจะได้มากินโปมคักแถบ
น้ำมันพอไส้
แม่
หืม
ป้าดอุ้ยสะอ่อนไปเหมือนสุหมองเนาะ
มึงเห็นไหมย่อยๆขาวๆนี่
แม่หยัง
น้ำเหลียงนี่นี่ย่อยอยู่นี่
อุ้ยแม่
เออ
ลูกเกดติดอันนี้
ลูกเกดพอมึงตี
ยังสั่น
หัวนมกู
โอ้ยหัวนกจะได้มาดำคักแท้
เอาบริสุทธิ์เนาะ
อุ้ยจะว่าบริสุทธิ์เถอะ
มูสีชมพูเหรอเขาดูดไหลมันเลยสีชมพู
ตี
มูดำมันมีคนดูดมันเลยสีดำ
โอ้ จะแม่นว่าไปทั่วไปเทียบเจ้าบ่มาเมื่อวานน่ะคอยที่บอก
วางไหน
อุ้ยพญเอะผ้าผู้สาวมาเปิดโอ้คนสะออนว่าสัน
พระเอกพระผู้สาวเปิดตัว
อือ
แค่นั้นลอยๆกับพี่ผู้สาวตี
ว้าย เพิ่นเพิ่นมาประกาศทั้งหน้านี่เลยเด้อ
โอ้ยอีห่ามึง
เป็นหยัง
น้ำย่อยเทขาพับกูแล้วนี่
อุปา
กูสิบ่จ้อยเท่าบ่มือนี่
อุ้ย ลงจากโลแล้ว
เอ้า กล้องยายจับทั้งราง มาสีเห็น
มันจีน
อีห่านี่มักแปลกลับอยู่เลย
ใส่ชุดนี้แหละแม่จังเลือด
ตี
เออได้ยินข่าวว่าลงหลายโลแล้วว่าแม่นตี
มึงอะ ลงสอง
ปาด สองโล
เอียง
สองโลน้ำหนักอ่ะ
สองขีด
นี่หามึงขันโลกสองขีดกิตามหุงมันเวียนอีกก็ขึ้นอีกแล้วตัว
แม่ตัวสูฟังมานี่
ว่าจังไหนแม่
ผู้เบาพอสู
เอาข่อยมีพ่อพร้อมตี
เออพอ เสียโทษหาพอดิ
เอาที่โทรหาพ่อ จะว่าแต่เจ้าแม่ โอ้ย
โอ้ยไอ้เฮียเอ้ยเขากดมึงไป ยับเล่นบ่เล่นบักปอบอีกก็เลย
ข่อยก็มีผู้บ่าวคือกันแม่
เอาตี
เออว่าสิพามาเปิดตัวอยู่ผู้ดีผู้ดี
ปาดปาสนาเนาะมึงเนาะ
ข่อยโทรหาของข่อยก่อนจะก็โทรหาของเจ้าใส่ได้แม่
เออ
เอา คืนบ่มีบ่คือดังสิ
โอ้ยไหลตายได้บักภาคมึงเอ้ย
เอา เอาคือสายบ่ว่างมันคุยกับไผว่า
ฮัลโหล ฮัลโหลพ่อ
ฮัลโหลครับแม่
เอาสายบ่ว่างสม
คิดฮอดเฮาติครับแม่
ยุใส ยุใสน่ะ
เอาเฮาเรียนเสร็จวังหันนี่แหม่
เขามาถ่ายได้สิเก็บดูกได้ป่ะนี่
เอา เจ้าเจ้าของถ่ายอยู่หม้องใด
รีสอร์ท
รีสอร์ทติ
ค่ะรีสอร์ทสิ
อันอันแนวหลายๆสีนั่นบ่
แมนหมองเก้าเฮ้านี่ล่ะ
เอารีสอร์ทตินั่น
จ้า
โอ้ยเฮานึกว่าบ้านเจ้าของซั่นดอก
จะว่าจะว่าเจ้าของเจ้าของหลายปันเขายุทันไปอีกสองก้าว
<laughs>
ที่กระจกไม้หมู่บ้านนี่เหลี่ยมตาประสัน
ให้เฮาไปหาบ่
มาหาเขาเนี่ย
คิดฮอดแล้วติ
คิดฮอดลูกก็อยากเห็นคือกัน
เอ้าฮอดแล้วเด้นี่
พี่โอ๊ย
ออกมาหับแน่นี่บ่กล้าย่างเข้าไป
เอาสำนี สำนีละสำนีละเขามาเขามา
สั้นเร็วฮะน่ะ ว่างไปเมีย
ว่างแล้ว
อุ้ยเดี๋ยวข่อยโทรหาของข่อยก่อนหาสัญญาณมันกินกันว่างหันนี่
ฮัลโหล
เอาเสียงผู้ใดเนาะบัดนี้
ขอโทษ เสียงมูเขาเว้าว่าหันนี่
เอาตี
เล่นโทรศัพท์เขาดีดี
โถ
ว่าไงครับที่รัก
อุ้ยจะของอยู่ใส
เขาอยู่
จะเป็นเบาหวานอยากได้หยังอีกบางเดือนก้อนก็ซื้อให้เดี๋ยวมอเตอร์ไซค์น่ะนะ
โอ้ยมันสองล้อเนาะ
เอาอยากได้แจ็คล้อสันน่ะ
อยากได้สี่ล้อห้าล้อผู้แล้วรอบนี้
ขันอยากได้หลายคือบอกกูออกรถบัสหายโลด
<laughs>
อุ้ยจากของ
ว่าจังไดครับ
มื้อนี้ความหวังสองเฮา
ว่างจักสามวีบอง
โอ้ยสามชั่วโมงก็ว่างได้
คงสิไปกันบ่ได้ก็แล้วกัน
อุ้ยจังสั้นเร็วขนาด
ทำใจก็แล้วกันเด้อ
ออกมานั่นหาเขาในเด้ออยู่หมองเก่าหมองเฮาเคยนัดกันนั่นล่ะ พอดีเขาจะพาเจ้าของมาแนะนำให้แม่เขารู้จักมื้อนี้แม่เขามาเด้
ได้เลยครับที่รัก
เออเขาถ่ายอยู่นี่เด้อสนา
ครับ
จ้า
เอาเว้ย
จังสั่นเร็ว
กูมาถึงหม่องบ่เนาะบัดนี้ ผู้สาวสองคนคืออยู่นำกันเนาะ แม่ครับ แม่ครับ คิดฮอดผมบ่ครับ
บ่คิดฮอดสิโทรหาบ่
โอ้ย
เจ้าของก็เลยบ่ได้พอกันบักโดน
งามคือเก่าเนาะ
จะเป็นปากหมาคักเนาะ
ห่วย ปากหวาน
เอาหวานคักเนาะ
ไอ้ท็อป
เจ้าของเลี้ยนแล้วเหรอตี
เรียนแล้วแล้ว
ไอ้ท็อป
บ่ทันมีค่าเทอมอยู่นี่
เฮ้ยบ่ยากเด้ล่ะ
ไอ้ท็อป
เขาโอนไว้คืออย่างนี่ บ่เสียถ่ายไปหน่อยบ่มาสอมึงเปียง
บักทัก
ห่วย
อุ้ยละละ
แม่ อุ้ย
นี่เดี๋ยวพ่อสูแม่วัดดีท่าแม่
เอา
อันนั้น
พออายุใส่แล้วนี่
หมู่ครับหมู่ครับ
บ่แม่น นี่แหละลูกเขยเจ้าน่ะน่ะ แนะนำตัวสวัสดีแม่เน่สวัสดีแม่เขาเน่
โอ้ย บ่ต้องหวัดดีดอกแม่แม่อันนี้แม่
เป็นหยัง ตี
นั่นครับ
เอ้ยจักสันแล้วไหวแล้วโลดแล้วจะได้ว่าจากของมารยาดีแล้วจะได้รับเป็นลูกเขยไว้ไว้หันต้น
หยุดเดี๋ยวนี้
หยุดหยังเอาคนหักกันแพ้กันจะที่มากีดกันให้หยังเม
ท็อป
ครับ
เขามากกวนเด้
ทอบ เขามาที่หลังเด้
เอา ท็อป คิดเอาดีๆ
ทอบ มึงอยากตกนรกบอไปอยู่น้ำมันแม่
โอ้ยเนาะ
ท็อป รีสอร์ทเขามีหลายสีเด้
ทอบ กูยืมเงินพญเอไปแล้วเด้
โอ้ยจะแม่นตัดสินใจยากเนาะ
มึงไม่ต้องกระเป๋านั่นเบานี่เลยอีลูกทรพี
แม่นยังล่ะ ภาษาผัวที่ซื้อนี่มึงปั่นลูกบ่ได้ตี แม่แต่กระทั่งผัวกันยังบ่มีปัญญาหามึงไปหลายๆหม่องไปหลายๆอีพีนี่มึงก็บ่ไปหาเอา
แต่กูว่าจังสังสี่ถออันนี้คนนี้กูหักของกู
เป็น กูก็ฮักคือกันเขาก็เป็นแฟนกูคือกัน
ไปได้
เป็นอย่างที่บ่ได้ เป็นเมียน้อยซื่อๆน่ะ เอาจังสี่ซะ
เนี่ย
ข่อยขอมาอยู่บ้านน้ำมูเจ้าได้บ่ ในฐานะเมียอีกคนได้บ่
บ่ได้
เฮ็ดจังไดบัดนี้บ่ได้เรียกเอาเด้อ เจ้าเรียกเอาว่าเจ้าสิเอาผู้ใด
กูบางงามดอกแต่กูง้อหลาย
เอาจังซี่
อืม
เฮาขอเวลาหนึ่งคืน ให้กลับไปนอนคิดก่อน
สิมาคิดอีหยัง
เอาอยากตัดสินใจตัวเนาะ บ่ได้ติครับ
ปะที่เอากูมาเพื่อตัดที่ใจจังสี่
ห่วย
มึงขึ้นนำเลย
เขาก็สิเอามึงตัวอีหามึงเขาน้ำมุมมืดน่ะนะ
กูเลยอีหนึ่งงามน้ำขึ้น
โอ้ก็ที่ว่าจะของงามคักเนาะ
โดยอยู่แล้วไม่ต้องห่วง
หันหลังกลัวมันทาดห่างอีปอบ
เศร้าเศร้าเศร้าเถียงกัน แต่สั่นเฮาสิไปก่อนเด้อ มื้ออื่นสิมาให้คำตอบดอกโอ้ยจะแม่นตัดสินใจยากเนาะแนมเบิ่งหน้าที่ใดก็ได้
โอ้ย จังสั่นล่ะคันบอกกับคนงามเนี่ยมันก็เรียกว่าถือโลดทอหานะมึงใหญ่ว่ามึงเก่งที่ไม่เบะเบะปากกูเบะปากซะกูเบะปากซะกู
อุ้ยอีนี่มาให้คือจังหมาพูดเดินแท้
ห่วยที่มาเก่งน้ำกูตีอย่าอ้างแต่ว่าเจ้าของผู้ใหญ่จะมาใส่กำลังน้ำกู
ระดับกูอยู่แล้ว
มึงว่ากูย่านมึงจะตี
ไอ้กูไม่ผีไม่ย่านกูหยัง
มึงถากูอยู่นี่
เป็นหยัง
กูบ่ให้มึงลุ่มกูผู้เดียวแน่นอนล่ะ
โอ้ย กูว่าสิญาติภาษาซะมึงนั่น
เดี๋ยวมึงเจอกับทีมงานกูเดี๋ยว
โอ้ยจังสิก็มีหอดทีมงาน
ช่วยด้วยเพื่อนช่วยด้วย อีซีสิตีกู
ไผ
เนี่ย เนี่ยนะมันสิตีกูมันนะกูญาติผัวมันบ่แม่นเลย
โตอีหยังเนี่ย
ฮะ
โตอีหยัง
มึงคิดว่ามันหยังสนะ
นี่ตีจังสี่ตีว่าสิญาติผัวน่ะ
เออมึงเบิ่งมันผู้ให้คือหยังนี่เนาะที่มาญาติผัวกูได้จังไดหะน่ะ
มีสามมีสี่คนเนาะคิดว่ากูสิย่านมาตี เดี๋ยวมึงเจอทีมกูคือกัน
ฮะ
เออเออ
มีทีมคือกันบัดนี้
ออกมาเว้ย
เอาคือเอิญคือหมาเดี๋ยวบัดนี้ แม่หยัง
เห็นบ่น่ะ เขารังแกเฮาน่ะเห็นบ่เขารังแกเฮาน่ะ
เจ๊ขา
อะไรสิ
บุ้ยทีมนั้นมีแต่ดาราเนาะ
ไม่ต้องห่วงค่ะ
อียุกากจะนมาคือลีน่าจังแท้
คำเจ้าคำเจ้าวังเว้นเออแล้วยืมมาใส่
ที่ โอ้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 
เออเอ้ยขนาด
ว่าจะของมาก่อน
เออ
โดยกูมาก่อนกูตอนไหนก่อน
อย่าไปยอม
โอ้ เมียหลวง
โดย
เข้ามาทีหลัง เมียน้อยก็สวยได้นะคะ
เมียน้อย
มึงมาฟิชลิงกับเพื่อนสาวกูเลย
โอ้ย
บ่ต้องมาสู่กันโดยกำลังดอก
กูบริยาตอยู่แล้ว
เสียงไพ่จะเลือดก็กันมึงกับกูมาปะทะกัน